ขอกราบ นบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกราบ นมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์แต่แล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า พระยาธรรมเอ่ย กาลเวลา ผ่านไปแล้ว นานแสนนาน และลูกนั้น ก็บังเกิด ก็เกิดขึ้นแล้ว ในศาสนา ลูกนั้น ได้มาทำหน้าที่ แห่งตน ในยุค ของกึ่งศาสนา เพื่อจะมานำ ทำคำสั่งสอน แนวทาง และวิธี ทางดับทุกข์ มาเผยแผ่ เผยแพร่ ให้แก่ มนุษย์โลก และจิตทั้งหลาย ได้ศึกษาบำเพ็ญ เพื่อความพ้นทุกข์ พระยาธรรมเอ๋ย เสียงธรรม ที่เธอนั้น นำไปแสดง จะส่องสว่างรุ่งเรือง กับโลก เหมือนดัง ดวงอาทิตย์ พระยาธรรมเอ๋ย เธอนั้น ได้บังเกิดขึ้นมา สำเร็จแล้ว ในสิ่งที่เธอนั้น ต้องทำ แต่เธอนั้น จงทำหน้าที่แห่งตน เพื่อให้ความ สว่างกระจ่างแจ้ง กับจิตต่างๆทั้งหลาย เพื่อให้บังเกิด ดาวเป็นล้านดวง พระยาธรรมเอ๋ย การที่เธอนั้น บังเกิดขึ้น ในกึ่งศาสนานี้ ธรรมจักร ก็จะหมุนกลับคืนอีกครั้ง และเธอ ก็จะเป็นผู้นำธรรมนั้น ไป แสดงให้แก่ทุกคน ได้ฟัง ซึ่งวันนี้ ก็เป็นวันสำคัญ ในศาสนา และเธอเอง ก็จงทำหน้าที่แห่งตน ในการหมุนธรรมจักร เพื่อแสดงธรรม ออกไป ให้ก้องโลก ขอให้จากวันนี้ไป จงมี ผู้บังเกิด ในคุณงามความดี จากธรรมที่เธอนั้น นำไปแสดงมากมาย ขอให้จากวันนี้ไป แสงสว่างจากเธอนั้น ส่องประกายทั่วโลก ขอให้ ดวงจิตเป็นล้านดวง ได้รับแสงสว่างจากเธอ และพบ กับความทุกข์ การบังเกิดขึ้น ในคราวครั้งนี้ จงแสดง แสงสว่าง แห่งธรรมคำสั่งสอน เพื่อให้จิตทั้งหลาย ได้เรียนรู้มองเห็น ในแสงสว่างนั้น เพื่อพบ กับความพ้นทุกข์เถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย สรรพสิ่งนั้น ล้วนแล้วแต่มี ปรับเปลี่ยนไป ตามกาลเวลา ไม่ว่าจะเป็นผู้คน ไม่ว่าจะเป็น คำพูด หรือจะเป็นภาษา แม้จะเป็นภาษาหนึ่ง ที่เป็น ภาษา ที่เรียกว่าชื่อนั้น มานานแล้ว แต่ภาษานั้น ในความเป็นจริง ก็จะมีการประยุกต์และค่อยๆเปลี่ยนไป ตามกาลเวลา ฉะนั้นสิ่งทั้งหลาย ย่อมอยู่บนความไม่เที่ยงแท้ ไม่ว่าจะเป็น ศาสนาหนึ่ง ที่ได้มีธรรมคำสั่งสอน เกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อกาลเวลา ผ่านไปนาน ผู้คน เปลี่ยนแปลงไปมาก ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป ก็ย่อมมีการ เปลี่ยนแปลงตาม แม้จะเหลือเค้าโครงเดิมอยู่บ้าง แต่ทุกอย่าง ก็ไม่ชัดเจน ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในกึ่งศาสนา ของพระพุทธเจ้า จึงต้องมีพระยาธรรม คือผู้บังเกิดขึ้นมา เพื่อให้แสงสว่าง ในธรรมคำสั่งสอน บังเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง เพื่อประคอง ธรรมคำสั่งสอน และศาสนาที่บังเกิด จากกึ่งศาสนานั้น ไปจนอีก สองพัน ห้าร้อย ปี จนครบ ห้าพัน ปี ในศาสนาหนึ่ง ของพระพุทธเจ้า องค์หนึ่งหนึ่ง ที่มาตรัสรู้ บุคคลผู้ใด ที่เข้าใจเช่นนี้ และยอมรับ ในความเป็นจริง ไม่มีทิฏฐิอัตตาตัวตน บุคคลผู้นั้น จะน้อมนำธรรม ที่พระยาธรรมนั้น นำมาแสดง ด้วยความเคารพ และลูกนั้น ก็จะได้เป็นดาวล้านดวง ที่ส่องสว่าง ประกายเจิดจ้า ทั่วโลกใบนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การหมุนธรรมจักร เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้อีกครั้งหนึ่ง การที่โลกนั้น ได้สดับฟังธรรม จากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยผ่าน พญาธรรมมิกราช อีกครั้งหนึ่งนั้น จะทำให้บังเกิด ผู้ที่เป็น อริยบุคคล มากมาย ทั่วโลก หากลูกนั้นปรารถนา ที่จะเป็นหนึ่ง ในกลุ่มคน ที่ได้รับแสงสว่างนั้น จงทำตนของตน ให้สว่าง เพื่อรองรับ พุทธบารมีนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จริงๆแล้วเรา มืดมิดไป เพราะกรรมกิเลสตัณหาทั้งหลาย ความยึดติดลุ่มหลงทั้งหลายเหล่านั้น บดบังอยู่ จงทำจิตให้นิ่งเฉย และดูแสงสว่าง ในความนิ่งเฉยนั้นเถิดลูก แล้วเอาแสงสว่าง ในจิตที่นิ่งเฉยนั้น รองรับ ทำคำสั่งสอน เพื่อตัวของลูกนั้น จะได้พบ กับความพ้นทุกข์ ลูกทั้งหลาย ในวันนี้ ก็เป็นวันสำคัญ แห่งศาสนา และก็มีสิ่ง ที่สำคัญบังเกิดก่อเกิดขึ้นแล้ว คือพระยาธรรมิกราช ซึ่งก็มี ธรรมคำสั่งสอน บังเกิดขึ้นแล้ว ในกึ่งศาสนาอีกรอบหนึ่ง และก็จะมี ดวงดาวคือดวงจิต อีกเป็นล้านดวง ที่จะส่องสว่างประกายเจิดจ้า ถือเป็น เรื่องที่ดี ต่อจากนี้ไป ขอให้ลูกทั้งหลาย ผู้มีความประพฤติดีปฏิบัติดี ผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจดี ที่จะทำตน ให้เข้าถึงแสงสว่างคือความพ้นทุกข์จงได้รับการก่อเกิด ความสุข ความสว่าง ในดวงจิตของลูกนั้น ทุกๆคน ให้พระพุทธศาสนา จงสว่าง รุ่งเรืองด้วยดวงจิต ของลูกทั้งหลาย ที่ประพฤติปฏิบัติ บำเพ็ญและเดินตามรอย ของพระพุทธเจ้า ที่ได้สอนสั่งเอาไว้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่ลูกนั้น จะสว่างหรือไม่ ขึ้นอยู่กับจิตของลูกนั้น จะเปิดรับ แสงสว่าง ในเสียงธรรมหรือเปล่า วันนี้ลูก พร้อมที่จะทำให้ตน เป็นคนสำคัญขึ้นมาแล้วหรือยัง สำคัญ คือเป็นสิ่ง ที่มีค่า ล้ำค่า อยู่ในตัวตน ล้ำค่าเพราะเป็นสิ่งที่ จะส่องแสงสว่าง ให้แก่จิตของตน และบุคคลผู้อื่น ล้ำค่าเพราะว่ามีแต่สิ่งที่ดี อยู่ในตัวตนของลูก และจะมั่นคง เช่นนั้นตลอดไป จงหมั่น ดูตนเอง วันนี้เป็นวันที่หมุนธรรมจักร และเป็นวัน ที่ มี ผู้คน ได้เข้าใจ ในธรรมคำสั่งสอน โลกนั้น ได้ยินเสียงหมุนธรรมจักร จากธรรมคำสั่งสอนแล้ว และโลกนั้น ก็ได้เข้าใจ ในธรรมคำสั่งสอน แล้วหรือยัง เมื่อเข้าใจแล้ว ก็จงปฏิบัติตาม เพื่อความดีนั้น จะได้บังเกิด ก่อเกิดขึ้น ในตัวของลูกด้วย จากนี้ไป ก็ถือเป็นเวลา ที่ดีในกึ่งศาสนาแล้ว เมื่อมีดวงอาทิตย์เกิดขึ้น ย่อมมี แสงสว่าง คลุมไปทั่วโลก ดวงดาวเป็นล้านดวง ก็จะบังเกิดขึ้น ธรรมคำสั่งสอน บังเกิดขึ้นแล้วอีกครั้งหนึ่ง พระพุทธศาสนา จะเต็มไปด้วยความ อุดมสมบูรณ์ จากนี้ไป ขอให้พรแก่ พระยาธรรม ให้พระยาธรรมนั้น จงสว่างไสว สว่างรุ่งเรือง เปรียบดังดวงอาทิตย์ ที่ไม่มีสิ่งใด ตั้งทานได้ที่ให้แสงสว่าง แก่โลกทั้งโลก ขอให้ลูกทั้งหลาย ที่มีความตั้งใจดี ที่จะลองรับ แสงสว่าง จากดวงอาทิตย์ เพื่อนำเอาแสงสว่างนั้น ไปประพฤติดี กระทำดี คือทำคำสั่งสอน ที่ได้ฟังได้เข้าใจแล้วนั้น นำไปปฏิบัติเพื่อให้ก่อเกิดสิ่งที่ดีให้จากนี้ไป มีผู้คน มากมาย ได้สำเร็จ และเข้าใจในธรรม ได้พ้นจากความทุกข์ มากมายบนโลกนี้ มากมาย ในวัฏสงสารนี้ ประตูแห่งนิพพาน เปิดรับลูกทุกคน ที่ประพฤติดี ปฏิบัติดี ขอให้ลูกทั้งหลาย จงเดินทางไปถึง เส้นชัย เส้นนั้นเถิด ให้ลูกทั้งหลาย ได้ข้ามพ้นวัฏสงสาร ได้พบกับ ความสุข ในพระนิพพาน จากนี้ไป
สาธุ